เข้าผมเหรอ เอาพี่จะเข้าผมเหรอ ก็โดนไปดีครับโอ้ยรวบสวยครับ ตี ตี นี่ออกตีเร็วมาแล้ว มา เอ้ยเอ้ยสวยเพื่อน ระวัง ระวังมัน ไอ้นี่ เรามีดาบเก้าเก้านี่ไงปิดเอาลงภาพเนี่ย น่าจะเอาลงอยู่นะ เราตีเร็ว เราตีเร็ว สวย ตี slow slow ตี ตี ธรรมดา
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile it crying do something wrong กันด้วยนะครับ
一緒に遊ぼうよ。
วันนี้ผมจะมาเล่นน้อง Chang'e นะครับ ก็คือผมเห็นน้องคนนึงคอมเมนต์มานะครับ ว่าแบบอยากให้ทำคลิป Chang'e ในสายตีหน่อยนะครับ แล้วก็ผมอยากเล่นด้วยนะครับ สายตีคือแบบผมยังไม่ได้ลองเล่นดูเลยนะครับ ผมเลยจะมาทำคลิปวันนี้นะครับ ว่าแบบสายตีเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่านะครับ จริงๆผมว่ามันมันใช้ได้นะ มันใช้ได้จริงนะ เพราะว่าผมดูในไอเทมที่แบบ top serv อะเขาก็เล่นสายตีกันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ เล่นเวทล้วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นสายตี ห้าสิบ ห้าสิบอะคือแบบมันครึ่งๆเลยนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองเล่นสายตีดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กับไอเทมกันก่อนนะครับ ว่าผมจะใช้ไอเทมอะไรบ้างนะฮะ ไอเทมผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ จริงๆรองเท้าเนี่ยออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทหรือว่ารองเท้า speed โจมตีก็ได้นะครับ แต่คลิปเนี้ยผมอยากเล่นแบบ speed โจมตีเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คืออันแรกผมจะออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับ แล้วก็ดาบเก้าเก้าเก้านะครับ ขนนกกระบอง แล้วก็ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าเจาะเกาะนะครับเพื่อนๆ อันสุดท้ายก็จะเป็นปีกโลหิตนะครับ ส่วนไอเทมสำรองเนี่ยก็จะมีตัดเลือดแล้วก็โล่อันนี้นะครับ จริงๆเราต้องไปดูในเกมนะครับว่าแบบเราจะออกของแก้อีกฝั่งยังไงนะครับ ถ้าแบบเราโดนล้วงบ่อยหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าโดยตั้งต้นแล้วผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ ส่วน emblem เนี่ยผมจะใช้เป็น emblem นักเวทนะครับ อันแรกผมจะ speed โจมตีเลยครับ อันที่สองลดราคาไอเทม แล้วก็อันที่สามตี slow นะครับ เพราะว่า Chang'e เนี่ยการตีปกติเนี่ยมันยิงทีละสามดอกนะครับ ซึ่งมันสามารถ stack กับไอกระบองศักดิ์สิทธิ์ได้นะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันครับว่า Chang'e สายตีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับสายนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วอะว่าแบบต้องอัพ skill ไหนก่อนอะแต่มือผมมันลั่นไป skill สองแล้วนะ โอเค แต่มันก็น่าจะออก skill สองก่อนนะแหละโอเค มาดูแถวนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยวาเลียเฮลเคิร์ดเพื่อนเราอยู่นะ เออเอาดิ เล่นมันเพื่อนเล่นมัน เดี๋ยวเรา last shot เอง เฮ้ย เพื่อนพอแค่นั้นเนี่ย ไอคน last นี่ก็จะรอ last นะ <laughs> เออโดนไปทีนึง ยิงขู่ไปทีนึง โอ้โห เลือดเหลือแปดสามนะฮะ จังหวะนี้ ยังไง วาเลีย กลับมาหน่อยไหมเฮ้ย ไม่กลับมาแฮะ โอ้เดี๋ยวข้างล่างเขาใส่กันนัวจังเลย มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ความช่วยเหลือกำลังมา มา เฮ้ย ขอด้วย ขอด้วย ขอด้วยคน เออ โอเค ได้ assist ก็ยังดีครับ มีผลงานแล้ว คือแบบดูจากฮีโร่อีกฝั่งเนี่ย ผมน่าจะแบบไม่ได้ยืนตีปกตินะ <laughs> คือแบบมันมีแต่ตัวผิวๆอะ เดี๋ยวผมเอาอีก wave หนึ่งแล้วผมกลับบ้านดีกว่านะครับ แต่มานามันหมดไวมากเลยนะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ เออ นึกว่าแบบมานามันยังพอใช้อยู่ หรือว่าผมกด skill รัวไป โอ้โห แต่ข้างล่างโดนหนัก
走って、早く、ロジャーが来た。
ไม่เป็นไรเพื่อน โดนไปเลย เดี๋ยวเราตีเอาทองให้ <laughs> โอ้โห ทองเน้นๆ เอ้ย มา มาข้างหลัง หลบ <laughs> หลบเข้ามุมนะ ไปแล้วครับ ไปเติมมานาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไล่บูนะ ไอ้ดาบเก้าเก้าเก้านี่มันโดน nerf ไปประมาณไหนอะ สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห โดน nerf ไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เสียเต่าเสียอะไรไปหมดแล้ว เพื่อนรอดไหม การไว้ครับ อย่าให้เขามาฆ่าเพื่อนเรา เฮ้ย เพื่อนอย่ามาว้าตรงนี้ดิ โอเค เพื่อนสวนครับ อืม สวย แต่เพื่อนเราตายอ่ะ <laughs> ผมจะกด Flame Shot ให้เพื่อนนะเมื่อกี้ แต่ผมกดไม่โดนอ่ะ เฮ้ย สวย ได้มันเพื่อน เออ สวย ยิงให้ โอ้โห ยังไม่ตายอะ ยังไม่แรง ยังไม่แรง รอเลทหน่อย โอเค ได้ดาบไปนี่มาแล้วฮะ นี่คือแบบถ้าเราสกิดโดนเขาน่าจะตายเลยนะ นี่ไง มีความแบบอยากเคลียร์ creep ไง เฮ้ย อามอน ใจเย็น ไม่เล่น ไม่เล่น เพื่อน ไม่เล่น ขอหน่อย เออ สวย โอ้แต่ข้างล่าง ข้างล่างเราโดนเยอะนะ คาโตโดดแล้ว อยู่ตรงนี้ อ้าว คาโต มืดอะดิเพื่อน มองไม่เห็น <laughs> อยู่กันเต็มดงเลยฮะ
ジャーのこと大好き。
โอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ได้ เพื่อนโดนมัน เออ สวย ฉี่เดี๋ยวแบบนี้ ฉี่ดูไกลๆแบบห่วงๆ เอ้ย คือแบบมันไม่มีโอกาส ถ้าแบบอีกฝั่งเล่นแบบตัวโลมที่แบบเป็นแท้งถึกๆอ่ะ เรายิงแบบยิงตีสบายเลยนะ แต่อันนี้เราตีเร็วก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าเนี่ยเราตีป้อมเร็วมากอะ นี่ ตีไปเรื่อยๆ ตีฟรี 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 ระวังแค่แบบเขากด skill call มาหาเราอะ โอเค ไอวาเลีย วาเลีย วาเลีย โอ้ย เอ้ย ฉีดเลยครับ ตรงนี้ โอ้โห จังหวะสวยมาก แต่เพื่อนไม่น่าเอาออก ผมจะไปไอ้นี่ตัวบาเรียฮะ ไปไม่ถึง เฮ้ย ชูมา ฟิกเตะไป เตะใคร เตะเราแน่เลย ดูทรงละ <laughs> โอเค มาดิครับ ผมสู้นะ ผมสู้นะครับ <laughs> โอเค กลับบ้านดีกว่าฮะ ถ้าแบบเรา เราได้เล่นกับโรมฝั่งเราอะ ผมว่าผมยืนตีได้เรื่อยๆอยู่นะ เอ้ย เฮลเคิร์ดเราเห็นแล้ว โอ้โห แทงผิดนะ จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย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  อามอน เอ้ย จะเข้าผมเหรอ เอาพี่จะเข้าผมเหรอ ก็โดนไปดีครับ โอ้โห รวบสวยครับ ตี ตี นี่ ออกทีเร็วมาแล้ว มา ยังไงครับ ตีแรงมากนะ เราได้นี่ด้วยแหละ ถ้าเลือดเขาเหลือน้อยอ่ะ เราได้เอฟเฟกต์จากไอ้นี่ด้วยนะฮะ ดาบเก้าเก้านะฮะ มาดิ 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 มาตี ตี <laughs> ยิงดักไปหนึ่งที โดนเรียบร้อย โอ้โห ไอ้ดาบเก้าเก้านี่มันใช้ดีใช้จริงนะ ใช้ดีจริงดิ ไม่ใช่ใช้ดีใช้จริง เฮ้ย เฮ้ย สวยเพื่อน ระวัง ระวังมัน ไอ้นี่ เรามีดาบเก้าเก้า นี่ไง ปิดชีพไปดิครับ คือแบบยิ่งเรา stack เยอะอะ แล้ว Chang'e อะ มันเป็นตัวที่แบบ skill ไกลอะ ถ้าแบบเล่นกับดาบเนี้ย ผมว่าแบบเล่นได้เรื่อยๆนะ สอง หนึ่ง ผมว่าไอ้นั่นเขาน่าจะยืน warp อยู่แถวนั้น เอาเพื่อนเล่นมัน อย่าไปกลัว โอ้โห เพื่อน <laughs> เพื่อน skill ผิดหมดเลยนะ เออ โอ้โอ้เฮ้ย ulti ulti เฮ้ยเพื่อนบังให้หน่อย อ่า เรียบร้อย โอ้โห ยืนด้วยกันสามคน คือแบบโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวท่ามกลางเพื่อน เฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ เออ โดน ulti อามอนไปทีนึง คาโตเข้าไปทุบครับ เออ โดนป้อมไปสองเม็ดครับ ไม่รอด โอเค เดี๋ยวต่อไปเราได้กระบองแล้วครับ บอกเลย speed เราน่าจะ น่าจะ max หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน speed โจมตีตัวนี้ หนึ่งจุดหกสี่ ครับ มันน่าจะ max สองจุดห้า นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
あまり高く飛ばないで。
เอ้ย ใครใคร ยิงระยะประชิดเลยละกัน เออ แน่ มีการจุกหลบนะฮะ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนครับ
いち、に、
โอเค
さん、
อามอน นั่นไง
人参いっぱいだ。
โอ้โห แตกจังหวะนี้ เอื้อ เอ้ย คาโตมันเก็บเพื่อนเราหมดเลยนะ รูบี้ เอาลงภาพเนี่ย น่าจะเอาลงอยู่นะ เราตีเร็ว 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 โอเค ผมต้องอยู่ใกล้ๆรูบี้ไว้ครับ เพราะว่ามีรูบี้คนเดียวที่ช่วยผม
師匠のこと
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมา มันมา เพื่อนมันมา โดน โดน โดนอะไรมันอยู่นู่น <laughs> โอเค เล่นปะเพื่อน เรามาละ โอ้ย ยิงไม่โดน แน่ เดี๋ยวเขาจะเตะสวนนะครับ เราครับ เมื่อกี้ผมรู้นะ ผมอ่านเกมไว้ครับ อามอน โอ้ย เราโดนเขาไอ้นี่ฟรีนะแบบนี้ โอ้โห เพื่อนเราโดนหมด โอ้โห sorry เพื่อน ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้เลย ถ้ามอนมี ulti กด ulti มาเราน่าจะเดี้ยงนะ เขาน่าจะหาจังหวะ ulti เรานะ
あまり高く飛ばないで、怖いんだから。
โอ้ยตัวอะไรมาข้างหลังครับเนี่ย โอ้ชูชู
走って、早く。
ผมว่าอามอนมันฟรีไปอ่ะ
ロジャーが来た。
เอ้ยต้องออกก่อนเอ้ยเพื่อนถอยไหม ยิงให้ยิงให้อยู่โอ้โหเอ้ยเพื่อนโอ้โห เพื่อนยังตี buff อยู่ buff เสร็จเราด้วยนะโอ้ข้างบนตรงนู้นตายหมดแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน โอเค เออ มา โอ้โหเราไม่มีมานาฮะ โอ้โหเอ้ย เอาเลลาเพื่อน <laughs> ยิงหลอดซะงั้นเออยืนยิงหลอดตั้งนานนะสุดท้ายหลอดก็ไม่ได้ <laughs> เออ อัดไปเลยละกันอัดไปเลยละกัน โอ้ยโอ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย เออเลลายิงมันเพื่อนยิงมันเดี๋ยวเราช่วยยิง เออสวย อามอนอามอนมันจะเข้าอามอนมันจะเข้า ถอยมาถอยมาเลลา ถอยถอยถอย โอ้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 หนืดหนืดหนืดเดินไม่ออก ตัวยี่รูบี้เราไปจัดสองตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งไปรอซ้อนครับเผื่อรูบี้เราโดนซ้อน ทันปะเนี่ย
ここはどこ？
เพื่อนมาแล้ว
うーん、怒るよ。
อามอนโผล่ไหนอะเมื่อกี้ เอ้ยเพื่อนข้างหลังข้างหลัง <laughs> อามอนคือแบบเขาจ้องจะเล่นเราอย่างเดียวเลยนะ แต่เราฆ่าไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพื่อน โอเคถ้าผมยิงลายเนี้ยอีกฝั่งเขาเดินหลบง่ายนะ โอ้ยเขามายืน warp ใส่เพื่อนเรานะ เฮ้ยไม่ตายแฮะเอ้ยได้ปะเพื่อนเรามี heal อยู่ครับฝั่งนู้นโอเค ยืน warp ยืน warp ตีสวย อืมตีหมด ไอชูนี่เขาก็เล็งเรานะเราเหมือนจะโดนเป้าเล็งเยอะอยู่ฮะ
さん、
ทำไมเขาไม่เล็งเลลากันนะ
人参いっぱいだ。
เลลาตัวแบกนะเว้ย เอาหลอดไหมเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปโซโล่หลอดไหมไม่รู้จะตีได้หรือเปล่าถึงตีก็น่าจะตีให้อีกฝั่งอะ <coughs> เนื้อเสียงแหบเออผมว่าผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ช่วยทันปะเนี่ย โอ้โหไปเล่นอย่างลึกเลยเพื่อนวันนี้ก็จีจีเนี้ย
大好き。
เฮวเฮว เฮ้ยเขาตามหาเฮลเคิร์ดเรา <laughs> เหี่ยวเกินเราแอบอย่างเนียน เออเพื่อน เออ เราเก็บงานให้อยู่ เราเก็บงานให้อยู่ โอ้โห ไม่ตาย เหลือหกร้อย
あまり高く
โอ้โหโดนคอแบบนี้ต้องรีบออกจากระยะตีของมันนะ ไม่งั้นมันสับเรารัวแน่ เออ ให้มันสับเพื่อนไป
いち、
โอเค เฮ้ย เพื่อน เพื่อนปล่อยบัฟให้เราเหรอ
ご、人 参いっぱいだ。
thank you เพื่อน คือแบบถ้าเราได้ตีธรรมดาเราก็แรงนะ
おる？
แต่ประเด็นคือเราจะไม่ตีได้ตีธรรมดาไง โอ้โห เสียดายผมไม่นี่ให้เพื่อนไม่ทันอะ เป็นช็อตรีไม่ทันอะเมื่อกี้ โอ้โดนหลอดตีปะเนี่ย โอ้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 โดนหนืด โดนหนืด สวย ผมต้องไปกับเลลาครับ อย่างน้อยถ้าเราโดนล้วงก็ให้เลลารับ <laughs> เฮ้ยเลลาอย่าเดินใส่แบบนั้นดิเพื่อน เดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้โห เดินใส่เสร็จแล้วก็ฟิก อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออ มันแค่ไหนกันเชียว แค่ไหนกันเชียวไออามอนเนี่ย เอาหลอดไหมเพื่อน เอาหลอดไหม <laughs> เออ มีคนโอเคแล้วครับ งั้นก็มา โอเคไปว่าตกลงใช่ไหม <laughs> อุ้ย ดูเราซอยหลอดนะ
あれ？うさぎさんはどこ？
โอ้ตีหลอดไวมาก เลลา <laughs> ไม่ใช่ฮะ เราก็ตีแรง โอ้โห ติดไอคาโตนี่นานจัง เฮ้ย เพื่อนโดนล้วงไปละ เฮ้ย วาเลีย เออ เลลา ยิงมันเพื่อน โอ้ย เราโดนหนืดหนืดติดแล้วละลิดติดติด โอเค รูบี้เราถึงไหม ถึงได้ เอ๊ะ เอ๊ะ ชู ชู ฉีดไล่ไปเลยฮะ โอเค ไม่ถึงฮะ อยากได้บูอะ มานาผมหมดอีกแล้วอะ โอ้ เขาอยู่ตรงนู้นกันหมด
帰りたいの。
เลลาเพื่อน มาด้วยกัน เรามาด้วยกัน เลลาเราก็จ่าย damage ได้อยู่ครับ อย่างน้อยก็มีคนจ่าย damage อยู่ ตัวหนึ่ง
おる？
เฮ้ย ครับ จะมาล้วงเรา เฮ้ย จะมาล้วงเรา เออ โดนไปดี <laughs> สวย ตี slow slow ตี ตี ธรรมดา ตีไม่เข้าหรอกครับ แต่ว่าเรามีดาบเก้าเก้าไง มันไอ้นี่ได้ไง มันตีแบบ ตีถ้าเลือดต่ำกว่า แล้ว stack เราเยอะด้วยครับ ตอนนี้น่าจะ stack ตันแล้วครับ แปดสิบเนี่ย
おる？
โอเค ผมฉีดไปเลย ไม่ได้มองข้างบนด้วยเมื่อกี้
うーん、迷っちゃった。
โอ้โห เพื่อนเราโดนผลัก โอเค
師匠の言大好き。
โอเคเขาบ่นทีมตัวเองแล้ว เฮ้ย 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 ยังไงจังหวะนี้เพื่อน โอ้โหรวบสวย โดน อืม ตีป้อม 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 เราไม่มี stack นะ โอเค สวยครับ คือรูบี้แบบค้ำค้ำได้นานมากครับ รูบี้อ่ะ ผมชอบมากเลยอ่ะ คือแบบกล้าเล่นมากเลยนะ มีคนขอรูบี้เหมือนกันนะ ผมว่าผมก็อยากจะเล่นรูบี้เหมือนกันนะ มีสาย speed เล่นได้ครับเพื่อนๆ สายนี้เล่นได้จริงนะ โหดด้วยนะ ถ้าเราได้ยืนตีนะ แต่ตานี้คือแบบผมโดนโฟกัสเยอะไปหน่อยนะ <laughs> ทั้งชูทั้งอามอน อามอนนี้คือแบบเล็งผมเลยอะคือแบบเออ <laughs> ชู and แทงอ่า ด่ากันเฉย damage ก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ มันน่าจะไม่เยอะเท่าสายเวทนะ เพราะว่าสายเวทอะมันจ่าย damage ได้เรื่อยๆไง ถ้าเรา ulti จ่าย damage นะฮะ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน